ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita
สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ มาเติมน้ำมัน แล้วก็เวลานี้ตอนเป็นเวลาตีสี่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ปูย่ากัน แต่ว่าเราจะไปแวะนอนหนึ่งคืนที่ ถ้าจำไม่ผิดนะโซเรนโตค่ะ ที่มันเป็น coast ฝั่งเดียวกับโรมค่ะ ก็จะไปนอนนั่นคืนหนึ่งแล้วก็วันถัดไปเราก็จะขับรถต่อไปที่ ปูย่าเลย ปั๊มน้ำมันที่นี่นะคะ ต้องเป็น self-service ค่ะไปทำเองนะคะ ตอนนี้ส่งน้องเติมน้ำมันอยู่ ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะ หอบเครื่องสำอางมาเองด้วย ก็จะมาแต่งหน้าบนรถเพราะว่าตื่นแล้วก็กว่าจะปิดบ้านเตรียมของคือมันไม่ทันด้วย ตื่นสายนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาม้วนผมด้วยค่ะ
สวัสดีจากช่อง Dolce Vita นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางจากเครมาไปทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ อิตาลีทางตอนใต้นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น honeymoon destination ที่โด่งดังที่สุดในโลกค่ะ Amalfi Coast นี่เป็นเมืองเลียบชายฝั่งในตำนานนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นไข่มุกของอิตาลีเลย เป็นชายหาดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ยาวประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร บางท่านอาจจะคุ้นเคยรูปภาพที่มีตึกสีๆนะคะ ตั้งอยู่ตามเทือกเขาทอดยาวลงไปจนชายหาด และก็คือที่นี่เลยค่ะ Amalfi Coast แป้งมาอยู่อิตาลีได้สักพักแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยไปสักที เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ช่วงหน้าร้อนนี่เขาจะมา holiday กันที่นี่ค่ะ ทำให้ราคาห้องพักโรงแรมนี่แพงหูฉี่ไปเลย เขาว่ากันว่านะคะ บางคนนี่อยากมาเที่ยวมาก แต่พอ search ราคาห้องพักแล้วก็ถอดใจไปเลยค่ะ มิถุนากรกฎาหน้าร้อนที่อิตาลีเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ จากประสบการณ์นะคะ มิถุนากรกฎาเนี่ยโรงแรมยังไม่ได้แพงมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้น season นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้เยอะ ชายหาดอามาฟีนี่มีหลายเมืองให้เลือกชมเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปเมืองยอดฮิตอย่างอามาฟีแต่เราจะไปกันที่ซอเรนโตค่ะ จากเครมาตรงไปที่โซเรนโตนี่จะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะขับยาวๆไปเลยค่ะ ออกบ้านตั้งแต่ตีสี่ไปถึงน่าจะประมาณเที่ยง ระหว่างทางนี่แป้งก็ entertain น้องไปด้วยค่ะ เพราะว่าน้องขับรถคนเดียว
มาแวะปั๊มอีกรอบก็เลยไปเติมหน้ามาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนไม่แต่งหน้ากับตอนแต่งหน้าเราเป็นยังไงบ้าง
แต่งหน้าบนรถเนี่ยทำได้ค่ะ แต่ว่ากรีดตาบนรถเนี่ยทำไม่ได้จริงๆ พอสบจังหวะที่เฟดได้หยุดพักรถเพื่อที่จะเติมน้ำมันแล้วก็วิ่งเข้าไปในปั๊มเลยค่ะ คนเช็ดกระจกที่นี่นี่หน้าตาเหมือนน้องเฟดเด้เลยนะคะ เดี๋ยวควักหาเหรียญก่อนค่ะ จะให้ทิปน้องสักหน่อย ทริปนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าเราจะไปทำงานค่ะ ไปทำงานที่ปุญญาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง จากจุดหมายปลายทางโซเรนโตของเรานะคะ ไปที่ปุญญาไปเมืองที่เราจะไปทำงานเนี่ยขับรถต่อประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ ฉะนั้นหนึ่งคืนที่ชายฝั่ง Amalfi Coast เนี่ยเราจะต้อง enjoy สุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งวัน day off ของเราค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ บรรยากาศถนนก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลง ถนนที่อิตาลีนี่ปราบเซียนมากๆค่ะ ทั้งแคบทั้งทางโค้งเยอะ แล้วอีกอย่างคือมีมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ นี่คือถนนที่จะไปเมืองซอเรนโตที่เรากำลังไปกันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ เขาจะมาถ่ายรูปกันเพื่อให้เห็นฝั่ง coast ที่เป็นหน้าผาแล้วก็เมืองค่ะ แต่ด้วยความที่เฟเด้ขับรถมาหลายชั่วโมงแล้ว แล้วก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราตรงไปที่โรงแรมกันเลยนะคะ ตึกหลายๆสี สีส้ม สีฟ้า สีเหลือง ที่เป็น signature ของเมือง แล้วบอกเลยค่ะว่าน้ำทะเลใสมาก ถนนที่อิตาลีนี่ขึ้นชื่อว่าปราบเซียนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งแคบทั้งอันตรายแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ จังหวะขับรถสวนกันกับรถฝั่งตรงข้ามนี่หัวใจจะวายค่ะ นักท่องเที่ยวที่ไม่พักที่เมืองนี้สามารถมา one day trip ได้นะคะ นั่งเรือมาเลย บางคนถ้า budget สูงๆหน่อยก็เช่าเรือเลยค่ะ แล้วก็หยุดตามชายฝั่งต่างๆเที่ยว ส่วนเรานักท่องเที่ยวจากเครมานะคะ ไม่มีตังค่ะ วันนี้ได้นอนที่นี่หนึ่งคืนก็เป็นบุญแล้ว สวัสดีทุกท่านจากทางตอนใต้ของอิตาลีโซเรนโตค่ะ อากาศวันนี้ที่ Amalfi Coast นะคะ สามสิบแปด องศาร้อนสุดๆ วันนี้มีเมฆมาก แต่ว่าพรุ่งนี้เรากลับแดดออกเปรี้ยงค่ะ
It's pretty nice.
สาเหตุที่อิตาลีเนี่ยสวยเนี่ยน่าจะมาจากภูเขาไฟ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่มีภูเขาไฟที่เตรียมจะปะทุตลอดเวลา แล้วภูเขาไฟที่อิตาลีเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะ ถ้าระเบิดทีนี้ก็คือไปทั้งยุโรปเลย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเลมอนค่ะ สินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของที่อามาฟีนี่ก็คือเลมอนค่ะ น้ำเลมอนเหล้าเลมอน เค้กเลมอน นี่คือ welcome drink นะคะ เป็น complimentary จากโรงแรมค่ะ เป็นชีสเค้กเลมอน แล้วก็น้ำเลมอนคั้นสดเย็นๆหนึ่งแก้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อันที่จริงคือหิวแล้วค่ะ มาถึงแล้วเที่ยงยังไม่ได้กินข้าว เห็นเดรสที่แป้งใส่ไหมคะ วันนี้เข้าธีมสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปในเมืองกัน โรงแรมที่เราพักวันนี้เป็น บี แอนด์ บี ค่ะ เดิมนะคะ ที่นี่เป็นฟาร์มเลมอนเก่าค่ะ แล้วก็เจ้าของนี่เขามาเปลี่ยนเป็นโรงแรม แต่ก็ยังคงธีมสวนเลมอนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นรอบๆโรงแรมนี่มีต้นเลมอนเต็มไปหมดเลย อยากจะพาทุกท่าน room tour มากค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาส เพราะว่าน้องเฟเด้มาถึงก็นอนที่เตียงแก้ผ้าแล้ว ความโชคดีของการเลือกที่นี่คือราคาไม่แรงค่ะ เนื่องจากเขายังไม่ปรับราคาเป็นช่วง high season แล้วก็มีความเป็นสวนเลมอนในฝันของแป้งเลย เลมอนที่นี่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยส่งออกด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำฟาร์มแล้วค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นที่ท่องเที่ยวมากกว่า ฉะนั้นเลมอนจากอามาฟีถ้าอยากมาลองทานเนี่ยจะต้องมาที่นี่เลยค่ะ นอกจากที่นี่เขาจะปลูกเลมอนแล้ว ที่นี่เขายังมีฟาร์มดอกไม้ด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือดอกไฮเดรนเยียค่ะ แล้วคือเลมอนที่นี่เขาปลูกทิ้งปลูกขว้างมาก หล่นตามพื้นแบบเป็นพรมสีเหลืองเลยค่ะ เก็บสิคะรออะไร แต่เก็บจากพื้นที่มันร่วงแล้วนะ ลืมเล่าไปค่ะว่าถนนที่นี่แคบมากๆ แคบจนน้องเฟดดี้นี่ไปขูดกับต้นเลมอน รถสีถลอกไปหนึ่งกลุ่มค่ะ ต้นเลมอนที่สวนหลังบ้านเรานี่ออกลูกสูงสุด สองสาม ลูก แล้วดูต้นเลมอนที่นี่ลูกดกมาก หลังจากน้องเฟเด้พักผ่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ เราก็มาเดินเล่นในตัวเมืองกันค่ะ ที่นี่จะมีโซนบริเวณที่เป็นเมืองเก่านะคะ ที่เป็นอาคารหลายๆสีในโปสการ์ด ตอนนี้หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานกัน นักท่องเที่ยวคือเยอะมากค่ะ คนอิตาเลียนแทบจะไม่มีเลย เสียดายค่ะ แสงไม่สวยเพราะว่าไม่มีแดด feel แบบเวนิสเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ถ้าใครจะมาเที่ยวมาถ่ายรูปที่เนี่ยมี dress code นะคะ จะต้องใส่ชุดเป็นสีๆค่ะ แล้วก็ต้องเป็นลายเลมอน ไม่ได้บังคับค่ะ แต่อยากถ่ายรูปสวยต้องใส่เลมอนมา เช่นเคยค่ะ ปัญหาเดิมของพ่อหนุ่มทานยากนะคะ เลือกร้านอาหารไม่ถูกใจสักที จะหาอะไรทานง่ายๆอย่างเป็นพานิโน่เจอคิวร้านนี้ก็เกือบจะเป็นลมค่ะ
It's a little bit tricky.
ถอดใจแล้วค่ะ ล่วงเลยมาถึงบ่ายสาม หาอะไรทานไม่ได้ก็ไม่ต้องกินมันละ เดี๋ยวเรามาเดินต่อไปดูที่ชายหาดกันค่ะ เผื่อว่าจะมีร้านอาหารที่ถูกใจน้องเฟเด เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะชอบซื้อคลาสทำอาหารอิตาเลียนค่ะ สามารถ search ในเน็ตได้เลยนะคะ จะมีคลาสทำพาสต้าสด ทำพิซซ่าในสวน จะเป็น feel แบบม่วนๆ joy ๆ ตามสไตล์อิตาเลียนค่ะ ที่เห็นชายหาดเป็นสีดำนี่ไม่ใช่น้ำสกปรกนะคะ น้ำนี่ใสมากใสจนเห็นผืนเลย แต่ความพิเศษมันอยู่ที่ทรายค่ะ ทรายเนี่ยมันมาจาก volcano หรือว่าดินภูเขาไฟ เวลาที่กระทบแสงเนี่ยทรายมันจะระยิบระยับด้วยนะคะ สวยตาแตกมาก
I cannot speak.
Speak and speak, right?
Imagine to have gone until there.
แน่นอนค่ะว่าทางเดินสไตล์อิตาเลียนคือปราบเซียนมากนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบมาเท่านั้นนะคะ ใส่ส้นสูงมาคือตาย
Oh, by foot, yeah, true. I'm already dry.
I will call the taxi to come.
No, darling, I don't believe it. You will not really pay single euro.
ส่วนข้อมูลในคลิปเนี่ยไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาแถวนี้เป็นครั้งแรก แต่ที่แน่ๆนี่คือห้ามพลาดก็คือเหล้าเลมอนค่ะ หรือว่าลิมอนเชลโล การทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งนี่ลำบากมากค่ะ เพราะว่าน้องไม่ให้ความร่วมมือ จะถ่ายวิวทางเดินไม่ได้เลยค่ะ เห็นหัวน้องตลอด แล้วบ่นมากไม่ได้นะคะ หยุดยืนถ่ายนานๆก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้องจะบ่น เดี๋ยวเส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์ของเราจะสิ้นสุดลง นี่ก็เดินไปถ่ายไปแบบทุลักทุเลมากค่ะ ตอนเดินลงเขาเนี่ยจะมีคลิปนะคะ แต่ว่าตอนขึ้นเขาเนี่ยแป้งจะไม่ถ่ายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเสียงหอบ ไกลมาก ร้อนมาก ใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยเตรียมยาหม่องยาดมให้พร้อมนะคะ โรงแรมไหนที่วิวสวยๆนี่ราคา เกือบ ไปถึงพันยูโรเลยค่ะ
Yeah, that's what I said.
ต้องรวยขนาดไหนถึงจะมา take vacation ที่นี่ได้สักประมาณหนึ่งเดือน
It's very,
Denmark
it's very strange.
Ah, is it like a trap
People eating chips from the table. I remember to Buzzico,
Ah,
to that restaurant, Fisherman.
this one.
Mm. And he complained for uh,
Oh, no.
มาอิตาลีแรกๆแป้งก็จะเซอร์ไพรส์นะคะ ว่าทำไมเขาถึงกางโต๊ะตากแดด แต่มันมีคนนั่งจริงๆค่ะ นั่งตากแดด ประทับใจนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่นี่มาก เพราะว่าสู้แดดสุดๆ
Maybe. Ah, I see.
ชายหาดที่นี่ก็จะมีบริการเช่า sunbed นะคะ ราคาไม่แพงมากค่ะ เริ่มต้นประมาณ สิบ ยูโร แล้วแท็กซี่ที่นี่น่าจะแพงหูฉี่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอิตาลีนี่ไม่มี Grab ค่ะ แล้ว Uber นี่ก็มีเฉพาะบางเมืองเท่านั้นนะคะ ทุกคนสังเกตทรายเห็นไหมคะว่ามันเป็นสีคล้ำๆเป็นสีดำค่ะ ไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่ามันมีแร่ธาตุอยู่เยอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นสีนั้น นักท่องเที่ยวที่นี่ enjoy กับการอาบแดดมาก แต่ถ้าคนเยอะๆ แล้วก็เตียงติดกันแบบนี้แป้งจะไม่ค่อยชอบนอนอาบแดดค่ะ สาเหตุเพราะว่าถ้าเตียงมันแน่นๆเนี่ยลมมันจะเข้าไม่ถึงค่ะ แล้วนอนกลางแดดร้อนๆ ลมไม่ถึงนี่เดี๋ยวเป็น heat stroke ตาย มานั่งหลบแดดค่ะ มาตัดสินใจกันนะคะว่าจะทานอาหารที่นี่หรือว่าจะไปทานอะไรง่ายๆข้างนอก ร้านอาหาร local ที่นี่ไม่มีแล้วนะคะ เป็น tourist trap ไปหมดแล้วค่ะ เฟเดเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคน local ค่ะ คนไม่เยอะแล้วก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียน แต่ว่าตอนนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่ความเป็น local ก็ถูกกลืนเหมือนกันค่ะ เที่ยวไปบ่นไปสไตล์เฟเด้นะคะ แต่ว่าราคาอาหารที่นี่ราคาไม่ได้แพงมากค่ะ อย่างพาสต้าก็เริ่มต้นประมาณ สิบถึงสิบห้า ยูโร ถ้าใครไม่ได้ติดว่าจะต้องทานอาหาร local จากคน local เนี่ยก็ทานได้เลยนะคะ อย่าไปถือมากค่ะ อาหารเหมือนกัน แต่พอดีว่ามากับเชฟเฟเด้ เชฟเฟเด้เขาเป็นชาวอิตาเลียนแท้ค่ะ อิตาเลียนแท้ที่แปลว่าเรื่องมาก
Yeah, with the mountain and
อีกหนึ่งเสน่ห์ของชายหาดที่อิตาลีนะคะ ก็คือใช้ร่มสีๆแบบนี้ ชายหาดพัทยาที่บ้านเราควรทำบ้างค่ะ วิดีโอตอนเดินขึ้นเขาไม่มีนะคะ เพราะว่าหอบแพ้เกือบตาย พอขึ้นมาถึงเมืองแล้วก็หาอะไรเย็นๆทานเลยค่ะ แวะทานเจลาโต้กัน แน่นอนค่ะว่าเจลาโต้ที่ห้ามพลาดคือเจลาโต้รสเลมอน ห้ามพลาด signature ที่เป็นเจลาโต้จากเลมอนทั้งลูกนะคะ เขาจะใช้เลมอนลูกโตๆนั่นเลยค่ะ ทั้งลูกคว้านเอาไส้ออก แล้วใส่แทนที่ด้วยเจลาโต้รสเลมอนเข้าไป อันที่จริงตอนแรกแป้งจะสั่งมาถ่ายรูปแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่เป็น cup เนี่ยมัน สี่ ยูโรค่ะ เป็นโคน สี่ ยูโร แต่ว่าถ้าเป็นเลมอนทั้งลูกเนี่ย แปด ยูโร ราคาประมาณ สามร้อยสิบสอง บาท ลาก่อนค่ะ ไม่มีตังค์ ถ้าสั่งแบบเป็นเจลาโต้เลมอนปุ๊บเนี่ยเฟดได้ด่าตายเลยนะคะ วาสนามาดามสาวค่ะ ก็เลยได้เป็นถ้วยมา สี่ ยูโร น้องบอกว่ารสเลมอนเหมือนกัน จะเอาเลมอนมาทำไม เดี๋ยวเราทานเจลาโต้เสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันนะคะ ที่เป็นถนนคนเดินค่ะ จะมีขายของฝาก เป็น product ลายเลมอนค่ะ เป็นเดรส ผ้ากันเปื้อนหมวก แล้วที่ห้ามพลาดนะคือคือเหล้าเลมอนค่ะ หรือว่า ลิมอนเชลโล อันนี้คือเลมอนที่แป้งเก็บมาจากโรงแรมนะคะ ตอนแรกว่าจะเอามาถ่ายรูปด้วยค่ะ แต่ไปยืนถ่ายรูปไม่ไหวค่ะ จะเป็นลมเพราะว่าร้อนมากๆ ตอนนี้เราทนความหิวไม่ไหวนะคะ ก็เลย search ไปหาซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังนั่งทานโง่ๆกัน
Let me see where is there. I think it's nearby.
อีกหนึ่งอย่างที่ทุกท่านต้องลองนะคะ เพราะว่าที่นี่มีซาลาเม่ของนาโปลีค่ะ กินที่อื่นไม่ถูกใจเท่าที่นี่เลยค่ะ คนที่นี่ใจดีมากค่ะ เวลาจะสั่งอะไรก็ช่างนะคะ เขาจะสไลด์แถมให้เราทานลองชิมดู
No.
Ciao.
<laughs>
ที่เห็นเอาเข้าปากนุ่มหนับนุ่มหนับอยู่นี่เป็นมอนสซาเรลล่าชีสค่ะ
อืม
ด้วยความเป็นหนุ่มทานยากของน้องนะคะ ก็เลยคิดว่าจะสั่งพวกแฮม cold cut เนี่ยไปทานที่ห้องกัน
Salame.
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีขายแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ รอบนี้เราเดินทางท่องเที่ยวแบบประหยัด budget นะคะเพราะว่ามีเหตุผลค่ะ
Quello lì tipo capocollo.
เดี๋ยวจะมาเล่าต่อในคลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่ปูเลียด้วยนะคะ ประมาณ ห้า วัน ก็เลย plan ว่าช่วงเที่ยงนี้จะกินแบบง่ายๆ ถูกๆค่ะ แล้วค่อยไปทานอาหารมื้อเย็นในร้านอาหารแทน น้องเฟเดสั่งแฮมด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาจะสไลด์แฮมให้ ถ้าซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ราคาจะถูกค่ะ เราสั่งได้หลายๆอย่างเลยนะคะ สั่งไปลองค่ะ ไม่ชอบทานไม่หมดก็ไม่เป็นไร สั่งอะไรปุ๊บเขาก็จะสไลด์แถมให้ แล้วก็ให้เราชิมหน้า บาร์เลยค่ะ
Can you do you try this one? We order this one. I think he gonna cut it. <laughs>
นี่บอกเฟเด้ไม่ต้องสั่งกลับบ้าน แล้วไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
Va bene, va bene.
เพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้ว ยิ่งชะยิงบอกว่าอร่อยนี่ยิ่งตัดให้ใหญ่เลยค่ะ
Ehm, non hai una tipo una caciottina tipica?
สำหรับใครที่อยากจะเลือกซื้อของฝากนะคะ เส้นถนนคนเดินในเมืองเก่าที่เราเพิ่งเดินไปก็มีขายค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากได้ราคาแรงมาก แล้วก็ไม่ใช่ tourist trap นี่ต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีสินค้า local ขายนะคะ เหมือนกับข้างนอกเลยค่ะ บางอย่างก็ราคาเบากว่า แต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุนร้านค้าข้างนอกก็เชิญตามสบายเลยค่ะ เลือกเอาสะดวกเลยนะคะ ส่วนมากพวกสินค้าของฝากเนี่ยก็จะเป็น product ที่ทำจากเลมอน เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้านะคะ คลิปที่ซาลาโน อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า